สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา จูลี่สิพาไปเอาเห็ดค่ะ จูลี่ก็สิหายไป <laughs> หลายมื้อแหน่จักหน้อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านจูลี่ฝนตกซุมื้อเด้อค่ะ จูลี่เลยบ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ไป มื้อนี้พอดีเห็นเห็ดอยู่หลังบ้านที่พาพี่น้องไปเอา ตามมาเลยค่ะ นี่นี่นี่ ช่วงนี้บ้านจูลี่ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ จูลี่ พ้อ เอา <laughs> เอามันเลยบ่ใหญ่มันเน่าซ้ำบัดนี้พี่น้อง นี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอัน เห็ดเผิ้งใหญ่นะคะพี่น้อง เลยบ่ใหญ่ซ้ำมันถืกฝน ซุมนี้ก็เน่าแล้ว ซุมนี้ก็เน่าแล้ว โอ้ ว่าสิได้กินเห็ดเผิ้งใหญ่เนี่ย เห็นอยู่ดีใจเบิด เดี๋ยวสิออกมากิน เห็นมันน้อยๆ เห็นมันน้อยๆอยู่ ดีใจเบิด นึกว่ามันสิกินได้ ดันเน่าซ้ำล่ะบัดนี้ ซุมนี้ก็สิเป็น นี่เห็ดน้ำหมากเด้อค่ะนี่ นี่เห็ดน้ำหมาก ซุมนี้จูลี่บ่เคยกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จูลี่บ่เก็บ จูลี่ให้เบิ่งซื่อๆ อันนี้เห็ดหยังบุนี่ นี่ โอ้ เนาะ เสียดายแท้ฮึ ซุมนี้ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้งข้าว เออ บ่แม่นเห็ดเผิ้งอันเนย พู้นนะ เบิ่งเพิ่น เฒ่าแล้ว ขึ้นเป็นหมู่เลย กินเป็นพวก เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ไปสนั่นเลย ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูว่ามันขึ้นบ่ หมายถึงเห็ดเผิ้งใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่ง เบิ่ง ซุมนี้ ว้าว พู้น โอ้ ซุมนี้ก็เฒ่าแล้ว กินไม่ได้แล้ว เอา ปล่อยให้เขาขึ้น ปล่อยให้เขาขึ้นอีก ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อ บ่แม่นให้ขึ้นอีก เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งเลย ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเด้อซั่นนะ เบิ่งดูเห็ดเผิ้งใหญ่เขาขึ้นบ่ เดี๋ยวๆ ส่องเบิ่งเห็ดมันปูหม่องนี้จักหน่อยก่อน หม่องที่เคยพามาเก็บนี่ล่ะ มีหลงเหลืออีกอยู่บ่ เห็ดมันปูจูลี่อะ เก็บไปหลายแล้วล่ะวะ พู้นน่ะ ยังมีเล็ดมีหลอดอยู่ค่ะ เว้ย <laughs> ยังมีเล็ดมีหลอดอยู่ มันได้บ่ล่ะเนี่ยพี่น้องนี่ เบิ่งดู ถืกฝนหลาย โอ้ เอาได้อยู่ ได้อยู่ คืออยู่ คืออยู่ เอ้า มันยังขึ้นอีกอยู่ อ้าว คือเป็นเนาะบัดนี้ เห็ดมันปูเด้อค่ะเด้อ พู้นน่ะ เบิ่ง ยังขึ้นอีกอยู่แหม ป้าดทิโธ เห็ดมันปูปีนี้จูลี่ ดกอีหลีอะ นั่น ดกคักดกแน่ นี่ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย โอ้ย ยังมีเห็ดมันปูอยู่ค่ะ เบิ่งค่ะ เอาดอกนั้น ไอ้ยา เบิ่งขาใหญ่พร้อม ดอกนี่บักอย่างใหญ่เลย เอา เกิดอีกเด้อ พู้นน่ะ โอ้ เบิ่งขาใหญ่หลาย เดี๋ยวนี้บ้านจูลี่ก็หนาวหนาวเด้อค่ะพี่น้อง อากาศเย็น บ่แม่นหนาว อากาศเย็นเย็น อันนี้ได้บ่ ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ อากาศเย็นเย็น เย็นจ้อยๆ อยู่ นี่ อันนี้ดอกเดียวกันเด้อค่ะนี่ จูลี่ อันนี้ดอกเดียวกันนี่ นี่ พอดีจูลี่ไปแตะดอกมัน ดอกมันเลยหัก ไปแตะดอกมัน มันเลยหักค่ะ ปาดทิโธ ปีนี้เห็ดมันปูบ้านจูลี่คือหลายกะด้อกะเดี้ยแท้นะ คือคักกะด้อกะเดี้ยแท้บัดนี้ เห็ดมันปู อุ๊ย แซ่บเด้อค่ะ เห็ดมันปูนี่แซ่บ พู้นอีกดอกหนึ่งพู้นน่ะ แล้วก็เลยไปทางพู้นอีกดอกหนึ่ง สองดอก พู้นเด้อค่ะ พู้นอีกดอก สองดอก พู้นน่ะ สองดอก เดี๋ยวไปเอาดอกนี้ก่อนเนี่ย เอา ขึ้นอีกละ เห็ดมันปูหลังบ้านจูลี่ก็ได้ ดอกนี้ใส่ได้บ่ เบิ่งดู นี่ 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 ตัดขา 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 เอา เกิดอีกเด้อ เกิดอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ จะได้บ่ต้องไปไกล ต้องบ่ได้ไปเลาะไกลค่ะ เลาะมันอยู่บ้านนี่ล่ะ กลับมาเอาดอกนี้ก่อนค่ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง นั่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ สองดอกอยู่นำกัน ว่าสิพาเลยไปเบิ่งเห็ดเผิ้งใหญ่เด้ค่ะ เลยพามาจอบเบิ่งเห็ดมันปูหม่องนี้ พ้ออีหลี อยู่หลังบ้านจูลี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ บ่ต้องได้ไปหากินไกลเลยนี่ นั่น โอ้ แล้วแลงอีกแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ได้ ไปเอาสองดอกพุ้นบัดนี้ ไปเอาสองดอกนั่น ไปเอาสองดอกนั่น นี่ นี่ นี่พี่น้อง สอง สาม สี่ดอก โอ้ เอาหลายดอกอยู่ตัวนี้แหม นั่นเด้ นั่น ไอ้ยะ โอ้ย มันบ่แม่นสามดอกเด้อล่ะนี่ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ว้าว นี่ เอ๊ะ สิแม่นซุมจูลี่หว่านไว้บ่ล่ะฮึ แต่ว่าหว่านคนละหม่องนี่ล่ะ แต่ว่าจูลี่ก็หว่านหลังบ้านนี่ล่ะ หว่านหลังบ้านอยู่ แต่แฮ่งหว่านคนละหม่องแหม เอ๊ะ หรือว่ามันไหลฮึพี่น้อง มันไหลหาดกัน มันเลยขึ้นติฮึ หรือจั่งใด โอ้ย อันนี้ขายาวๆ ขายาวนี่บ่แม่นเจ้าของช่องดอกค่ะ เจ้าของช่องขาสั้น เนี่ย เบิ่งซุมนี้ โอ้ อันนี้สองดอกอยู่นำกัน สองหนึ่งค่ะ สองหนึ่ง นี่ นี่ เอา ตาดีได้ ตาดีได้ ตาร้ายเสีย ผู้ใดถืกอะ บ่ต้องมาสร้างสำนักให้จูลี่เด้อพี่น้องเด้อ ถืกก็ถือว่าโชคดีไป บ่ต้องมาห่วงจูลี่ <laughs> เฮ็ดสำนอกสำนักให้จูลี่เด้อค่ะเด้อ เอา โอ้ หลายดอกเติบ เอา นึกว่าสิได้กินเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งใหญ่ เห็ดเผิ้งอันนั้น ดันมาได้เห็ดมันปูอีกแล้วบัดนี้ คักขนาด นี่ ว้าว มีแต่ดอกใหญ่ๆ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องที่ตัดขาแป๊บนึง มาบัดนี้ ตัดขาก็จักหน้อยเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ ดอกงามหลายค่ะ ดอกคักดอกแน่ ใหญ่อีหลี โอ้ แต่ซุ่มน้ำขนาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซุ่มๆ ตัดขายาวจักหน้อยแน่ดอก นี่ ที่เหลือให้เขาขึ้น ให้เขาเกิด ให้เขาเป็นหน่อเป็นแนว หาเทื่อได้กินอีกปีหน้า แต่ว่าปีนี้จูลี่เก็บหลายขนาด จักสิแม่นสิเก็บเบิดหน่อเบิดแนวบ่บุ <laughs> เก็บหลายคัก ผู้ใดเบิ่งจูลี่มานี่ก็สิรู้เนาะค่ะเนาะ ปีนี้จูลี่เก็บคักอีหลี เห็ดมันปูจูลี่ปีนี้ จักสิเหลือปีหน้าให้ได้กินบ่บุนี่ บ่แม่นมันสิเบิดหน่อเบิดแนวเบิดแล้วบ่ <laughs> เดี๋ยวถ้าปีหน้าค่ะ ถ้ามาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้อง ว่าจูลี่สิได้กินนำเพิ่นบ่ปีหน้า ที่แน่ๆ ปีนี้จูลี่บ่ต้องห่วงแล้วปีนี้ จูลี่รอดโตแล้ว ปีนี้รอดโตแล้วปีนี้ ได้กินหลาย นี่ คันแม่นขายก็สิได้หลายบาทเติบอยู่นี่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อ้าว นั่นอีกดอกหนึ่ง นั่นก็อีกดอกหนึ่ง นี่อยู่นำกันนี่ละ นี่ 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 นี่ก็อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง หนึ่งดอก หนึ่งดอก ป๊าด ดอกนี้ขายาวกะด้อกะเดี้ย ดอกนี้แหม ขายาวคัก ดึงเกือบบ่ขึ้น นี่ ว้าว มีอีกอยู่บ่ล่ะหึ ว้าว เบิ่งดูล่ะ ได้เต็มตาอีกแล้ว นี่ อยู่หลังบ้านอีหลีเด้อนี่ พี่น้องเด้อ นี่ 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 ใส่เบิ่งนี่ นั่น หม่องจอดรถจูลี่ นี่ หลังบ้าน นี่ นั่น หม่องจอดรถ อันนี้แม่นบ่เนาะนี่เนาะ เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดซุมนี่ เห็ดอีหยังบุนี่ บ่แม่นเห็ดมันปูดอกค่ะ ว้าว โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง เกือบแม่นเหยียบ ดอกนี้เกือบแม่นเหยียบ สองดอกอีกต่างหาก สามดอกอีกต่างหาก อยู่นำกันนี่ Daddy, look what I got. โอ้ย เบิ่ง สามดอก เอ้า ขาหักแล้วพี่น้อง ดอกนี้น้อยๆ ดอกนี้ ดอกน้อยๆ นี่ปล่อยไว้ให้เขาเป็นเชื้อซะเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตัดขาไว้ Look, wow.
All right here.
Yeah, all right here.
Hiding under the leaves.
Yeah. All right here, all around here.
How about that?
Yeah, I know. Wow. เบิ่งพี่น้อง
More down here.
Ooh.
Underneath here.
No, not that one, honey. I know. Wow.
Fun, huh?
Yeah. โอ้ แม่นบ่เนาะพุ้นน่ะ อ้าว เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันค่ะ <laughs> เอิ้นพระเอกมาเบิ่งเบิ่งหนึ่งหั่นนะ เอา โชว์ในอันกะต่าให้ลาวเบิ่ง ลาวบอกว่า อยู่นี่บ่ ว่าซี้ ทั้งหมดนี่อยู่นี่บ่ ว่าอยู่นี่ล่ะ ว่าจั่งซี้ล่ะ ลาวบอกว่า อู้ ว่าซั่น เป็นตาสะออนหลาย อยู่หลังบ้านนิดนึง เนี่ย ออกมาหลังบ้านนี่ก็ได้กินแล้วค่ะ ปีนี้ คัก ออกมาหลังบ้าน ออกมาหม่องจอดรถนี่ ได้กินแล้วปีนี้ คักขนาด พุ้นน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว มา บัดนี้จูลี่ก็สิเข้าบ้าน <laughs> คือสิบ่ได้ไปเบิ่งเห็ดเผิ้งใหญ่ คือสิบ่ได้ไปต่อเห็ดเผิ้งใหญ่เบิ่งทรงอะ ส่ำนี้ก็พอกินแล้ว นี่ ส่ำนี้ก็เหลือแหล่แล้วค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ ป่านำหมู่นี่ล่ะ นี่ ที่จูลี่เก็บอยู่อะ นี่ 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 อยู่หลังบ้าน ไปบัดนี้เข้าบ้านไปล้างเห็ดกันค่ะ นี่ สิเอาเห็ดเข้าไปล้างแล้วบัดนี้ สิไปล้าง สิไปนั่นเห็ดแล้ว ทำความสะอาดเห็ดแล้วค่ะบัดนี้ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ เต็มตาเจ้าก้อคือเก่าแล้ว มื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ สวยๆ เลยค่ะ ปีนี้ นี่ นี่ ว่าสิไปป่าเห็ดเผิ้ง บ่ทันได้ฮอดป่าเห็ดเผิ้งซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ คันซั้นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ เย็นค่ะ จูลี่เข้าบ้านก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปล้างเห็ดก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไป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  เข้าบ้าน เข้าบ้าน ทำความสะอาดเห็ด ล้างเห็ดค่ะ เฮาอะกินเห็ดกันมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย